สวัสดีค่ะ ยามเช้า วันนี้ Happy Mother's Day นะคะ ของอเมริกา น้องสาวมาหาเป็นญาติกันนะคะ ก็เลยพานางมาเดินเล่นที่ริมทะเลอยู่
สวยมาก
ข้างหมู่บ้าน อากาศดีมากนะแดด
สวยมาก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 
สวยไหม
สวยสวยมาก
เมืองนี้สวยเนาะ
โอ้ยอยากไม่อยู่อ่ะไม่อยากไม่อยากไปทางอื่นนะอยากไม่อยู่ อยากไม่อยู่นี่
<laughs> เออวิววิวทะเลแดดอ่อนๆ
อยากไม่อยู่ซานตาครู
นี่ค่ะบรรยากาศของเมืองซานตาครูซ วันนี้แดดดีมากเลยแดดอุ่น ไม่มีลม ฟังเสียงคลื่นนะคะ นี่มีคน surfing นะคะ นี่จะให้ดู ในทะเลนะคะ จะมีน้ำเย็นมาก นี่นะคะเห็นไหมอากาศน้ำเย็นมากนะคะ แต่ก็ยังมีคนลงไปเล่น surfing นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ คือบรรยากาศรอบนอกนะคะ แดดดีดี นี่เป็นบ้านริมทะเลเลยค่ะ ชอบไหมดวง
ชอบ ไม่เคยเซิร์
ดวง enjoy กับการถ่ายรูป ค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบนอกนะคะ